กระสุนจะหมดไหม
เดี๋ยวเรามาช่วยกัน
เอาไว้ก็
จะหมดครับจะหมด
อ่าแล้วกระสุนเขาได้กระสุนออกเลยนะ
อุ้ยโทษครับ
เอาเลย
เอาไว้พี่เอาไว้พี่เอาไว้
ไหวไหวเชื่อกูไหวเอาไว้ใจกันอย่างที่รามบอกไว้
เชื่อ
อย่าลืมถอดหมวกใส่ใหม่ด้วยนะต่อรอบ
พี่ไม่มีมันไม่มีที่เล่นพี่ถ้าดันอ่ะ
โอเค เอาเลยเอา
ได้นักกีฬามือไม่ได้
โกโกเหมือนไม่ได้ เก็บผ้าพี่เฮีย
เอ้ยเอาเอาเอา
เอา
เอาเอา
damage จัดเลยเยอะเยอะเยอะ
ไอ้ฟังฟังดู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 ฟัง
เพื่อน
เฮีย ไอ้เฮีย
ใจเย็นไปฟังดูไปฟังดู
โอเคน้องสลับน้องน้องไอ้เอ้ยกูได้ยิงเลย
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยโอเค
ทำ damage อะ
เฮีย ห้า เวอร์
ถอดหมวกใส่หมวกใหม่ตั้งสติก่อน
พี่
มันแค่เกมแรก
ครับ
อยู่ในเกมมันก่อน ฟังโค้ช
พี่
โถม ไอ้มันโถมมาพูดผิด
ไอ
ตาย อีกนัดหนึ่งเพื่อนอีกนัดเดียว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 
ตายหมดสวย สวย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 สลับฟังสลับฟัง
แตก
เฮ้ย ไม่ได้ยิงเลยเฮีย
เฮียโคตรพันพี่
สวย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 
เริ่มเริ่ม
เริ่มพี่เริ่มแล้ว
รอบนี้เดี๋ยวกูปวด
ดันเลย
นัดเดียวเพื่อนนัดเดียวนัดเดียว โอ้โหเสนอนัดเดียวสัตว์ ทำไมปืนมันยิงไม่โดนวะกูงงเลย มัน
มึงไม่เตรียมตัวมาให้พร้อมเลยกูค้าง กูค้างไอ้สัตว์เอ๋ยเฮียค้างแม่ง
ได้ตัวเดียว
ตลอดเลย
มึงอยากกระโดดมึงอยากกระโดดติงกาติงกา
กูกดค้างกูกัดค้างกูกดค้างกูพลาด
เอาไม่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 วิสุดท้าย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  reset reset reset
เฮียไอ้พลาดตลอดเลย
เออเอาใหม่ละ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่กูก็พลาดเองเมื่อกี้โอเคโทษกูเตียงกายิงเหมือนกันโทษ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 
ไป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 มันซ้ายมันซ้ายพี่นะ ตายตายตาย เอาดันเลยพี่ดันเลยดันเลย ไม่โทษ
ตาย เดี๋ยวตัวสุดท้าย ตาย
สวย
กูจะกลายเป็นอายุโอรามแล้วมากะเชี่ยกูไม่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ทิ้งหัวกูต้อง
เอาเพื่อนมึงมาวันนี้
สวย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 ทำดีทำดีทุกคนทำดี
ไอ้อ้วนยิง
โอ้โทษชิบโทษเต็มหัวไอ้สัตว์
แล้วกูลืมอัดคลิป
สลับสลับเลย
วันนี้วันนี้เราขอ
รีโมทด้วยรีโมทด้วยอยู่
ฮะ
รีโมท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 
ถอดหมวกกันนั่น
กูเห็นหลังกูหักมาแก้หัวกูแตก แต่นี้เลยรอ
ขวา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 
เกิดนะเกิดนะ
นัดเดียวเพื่อน สวย
ตาย
สวยนัดเดียว
ตาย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 
เชี่ยเอ้ย
ว้าว้าว้า
เป็นไปตามที่เราคาดไว้เลยช็อป
เราต้องไว้ใจกัน
ใช่พี่ไว้ใจกันพี่ไว้ใจกันเขาคุมอยู่ ที่เขาเล่นซ้ายขวาพี่เมื่อกี้
สวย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 
อีเดียหลังผมบอกหลังอยู่อะแม่ง
รอบนี้ก่อนจริงละรอบนี้ก่อนจริงละรอบนี้ก่อนจริงละ
ดูดูให้ทั่วนะเว้ยดูให้ทั่วนะเขาเล่นซ้ายขวาเมื่อกี้ ที่ทั่วนะ เมื่อกี้
นัดเดียว
เฮ้ยหัวแตกหมดแล้ว
นัดเดียวเพื่อน
ไอ้หนึ่ง
นัดเดียวเพื่อนนัดเดียว โอ้โหเชี่ยเหลือนัดเดียวเหลือนัดเดียวเหลือนัดเดียวเพื่อนนัดเดียวนัดเดียว
ไอ้หนึ่ง มามาดิ
มาดิ
มาดิ
สวยเนาะ
สวยพี่สวยสวย
สวยทุกคน
สวยพี่สวย
ทำดีทำดีทำดี
แล้วก็รออีกนานมาก
ไม่มันเหลือไม่ไม่นิดเดียวเอง
ไม่เราจะได้เข้าชิงแล้วเนี่ย
ใช่พี่ใช่ใช่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราจะได้แชมป์ละ
เราเราเข้าชิงแล้วนี่
เขาชิงแล้วเขาชิงแล้วป้า
เอาละเราเข้าชิงแล้วเหรอชิงกับใคร
ชิงกับไม่หนวดไม่ลุงหนวดก็ดีวอนอ่ะ
โอเคโอเค
ได้ได้ได้
เฮ้ยจริงอ่ะรอสั่งนี้
ไอ้มามา
เดี๋ยวรอ
สองจุดศูนย์
เอาไม่มีใครชูไปอัพเลย
ไอ้แจ๊ด
ว่าว่าว่า
ถ้าพันยาแล้วเราเกิดปืนมันจะมีป่ะ
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow.